สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ช่องทีธงธร ชาแนล FC น้องต้นข้าวสุปรียา วันนี้มารายงานตัวนะครับ เหมือนเดิม วันนี้อากาศกลับมาร้อนอีกแล้ว ฟ้าแจ่ม <laughs> แดดจ้าฟ้าแจ่ม ก็ ร่างกายของมนุษย์เราเนี่ยมันก็ต้องปรับตัวให้มันทัน นะโอ้โหลำบากครับชีวิตท่ามกลางบรรยากาศที่เปลี่ยนแปลงอย่าง นะมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา สุขภาพร่างกายก็รักษาสุขภาพร่างกายให้ได้ดี ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่ามัน <coughs> ธรรมชาติเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงแบบ นะฉับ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 เลย นะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวนั่นนะครับ ดียังไม่มีฝนนะบางพื้นที่ก็มีฝนด้วย ร่างกายของเราบางทีมันจะปรับตัวไม่ทัน ยังไงก็ส่งกำลังใจแล้วก็ฝากไว้ รักษาสุขภาพให้ดีกันแล้วกัน นะร่างกายกับจิตใจเป็นของคู่กัน นะสำหรับคนสูงวัยเนี่ยใจนี่โอ้โหฮึกเหิมมาก อยากจะทำโน่นอยากจะทำนี่ <laughs> แต่ลงมือทำจริงๆมันทำไม่ได้นะเพราะว่าร่างกายไม่เอาด้วย <laughs> เคยทำงานโอ้โห เคยตัดหญ้าเนี่ยสบายนะไม่ต้องจ้างใครเนี่ย โอ้เดี๋ยวนี้นะครับไปยกเครื่องตัดหญ้าขึ้นมารู้สึกว่ามันหนัก <laughs> ก็ให้รู้ว่าสังขารมันไม่เที่ยงแท้ ใจกับกายมันต้องเป็นไปด้วยกัน มีแต่ใจจะทำแต่กายไม่ไปด้วยมันก็ทำไม่ได้ กายอยากทำแต่ใจไม่อยากเนี่ยมันก็ทำไม่ได้เหมือนกัน อันนี้ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดสำหรับ FC น้องต้นข้าวและ FC ช่องทีธงธร ชาแนลวันนี้ กายกับใจให้สังเกตดูดีๆว่าเขาพร้อมหรือยัง กับสิ่งที่ <laughs> อยู่ข้างหน้านะ <laughs> อะไรก็ตามนะที่อยู่ข้างหน้านะ ที่อยากจะทำนะ ใจอยากกายมันอยากไหมกายมันอยากใจมันอยากไหม <laughs> มันเป็นการคิดแบบรอบคอบคิดแบบพลังบวก ก็คือการเข้าใจตัวเอง นะเมื่อเราเข้าใจตัวเองแล้วนะครับเราจะทำอะไรมันย่อม โอกาสที่จะสำเร็จเนี่ยนะครับย่อมมากกว่าโอกาสที่จะล้มเหลว ซึ่งจำไว้เลย นะครับความพร้อมทั้งกายและใจ วันนี้เราก็มาพบกันนะครับเติมพลังบวกให้กันเหมือนเดิม ไม่ว่าฟ้าดินมันจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงธรรมชาติมันจะเปลี่ยนยังไง ตราบใดที่จิตใจของเรายังรู้จักเลือกที่จะ อยู่กับสิ่งที่เราชอบ นะธรรมชาติมันก็มีอิทธิพลบ้างนะแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะดึง นะความสุขไม่สามารถที่จะมาพรากความสุขที่เราแสวงหามาได้หรอก นะในสิ่งที่เราเลือกแล้ว นะสิ่งที่เราชอบธรรมชาติก็เป็นเรื่องของธรรมชาติมันจะร้อนมันจะฝนมันจะหนาวก็ช่างมัน เรามีความสุขกับการติดตามน้องต้นข้าวติดตามดูว่าวันนี้จะ ไปที่ไหนวันนี้จะขึ้นยังไงวันนี้มันจะมาชุดยังไง นะวันนี้น้องต้นข้าวจะมาเต็มอารมณ์ไหมหรือว่าวันนี้น้องต้นข้าวจะมีกำลังมี super power หรือว่ามันเป็น ละหวยโรยแรง แล้วก็ดูว่าFC ที่อยู่ตรง indoor อยู่กันหน้าที่มีโอกาสได้ไปสัมผัสกับน้องต้นข้าวอยู่หน้าเวทีเนี่ย นะมันคึกคักอย่างไร เราก็ดูนะแล้วก็ กระแสที่อยู่ข้างนอกตาม ที่โทรเข้าไปในรายการสุปรียาหน้าไมค์ที่แอดเจี๊ยบเขาเปิดไว้ให้เนี่ยเป็นยังไงบ้างแต่ละคนมันเป็นยังไงเราก็ติดตามเนี้ย มันก็ทำให้เราได้ พูดง่ายๆว่าเราได้รู้จัก กับสิ่งที่ตัวเองชอบ แล้วก็อยู่กับสิ่งที่ตัวเองชอบ <laughs> หลายคนก็จะบอกว่าเอ๊ะบ้าหรือเปล่า ก็ช่างเขา <coughs> เขาไม่เข้าใจก็ช่างของเขา เพียงแต่เราเข้าใจตัวเองสิ่งที่ตัวเองทำน้องต้นข้าวเป็นใคร น้องต้นข้าวเป็นใคร <coughs> เป็นญาติเราไหมไม่ เรารู้จักน้องต้นข้าวส่วนตัวไหมไม่ แล้วทำไมถึงติดตามน้องต้นข้าวเพราะน้องต้นข้าวมีหลายอย่าง นะที่เราได้สัมผัสแล้วมันมีความสุข มันเหมือนกับว่าเติมสิ่งที่เราขาด แล้วน้องต้นข้าวมาเติมให้มันเต็ม โดยเฉพาะน้องต้นข้าวเรามาเติมเต็มเรื่องอะไรส่วนใหญ่ก็จะมาเติมเต็มเรื่องบรรยากาศเพลงเก่าๆบรรยากาศ ลูกทุ่งเก่าๆที่เราโหยหา น้องต้นข้าวเป็นคนมาเติมให้มันเต็ม สำหรับคนที่โหยหาเรื่องนี้มันก็มีความสุขเพราะน้องต้นข้าวเป็นคนเอามาให้ใช่ไหม <laughs> ส่วนคนอื่นก็จะไม่เข้าใจก็ช่างเขา ทำไมต้องเป็นเด็กคนนี้เอาเด็กคนนี้มันมีหลายเรื่องที่เรา มันเป็นประโยชน์ น่าสนใจเป็นตัวอย่างกับการที่จะยกตัวอย่างให้ ลูกหลานเราเนี่ย ให้ดูเป็นตัวอย่างได้ นะไม่ว่าการวางตัวไม่ว่าการพยายามไม่ว่าการความรับผิดชอบในหน้าที่ทั้งนักเรียนหน้าที่หลักของนักเรียนหน้าที่ของศิลปิน เป็นคนรู้จักรับผิดชอบในหน้าที่เชื่อฟัง ผู้หลักผู้ใหญ่ เชื่อฟังคุณครูเชื่อฟังคุณย่า นะให้เกียรติ FC ไม่ว่าที่จะ เห็นกันจัดๆหรือว่าที่อยู่ในโลกออนไลน์ มันยกตัวอย่างมันเป็นตัวอย่างได้หลายอย่าง นะแต่ละวันแต่ละวันมันมีเรื่องมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เราเห็นแล้วเราก็นำเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาบอกลูกบอกหลานได้ เติมเต็มในชีวิตของลูกหลานเราได้อย่างเงี้ยนะกับคนที่เรารักคนที่เข้าใจกันได้ นี่แหละคือสิ่งที่พวกเราเลือกแล้ว ดูน้องต้นข้าวเมื่อคืนเป็นไงครับ เป็นไงมาทุกวันเนี้ยนะครับเห็นไหมครับเอกลักษณ์ของน้องต้นข้าวเริ่มออกมาการแต่งกายเห็นไหม เราจะเห็น เข้ากับบรรยากาศเมื่อคืนเนี่ยเป็นการไปร่วมเวทีสองบรรยากาศ นะกับสอนสุพรรณโชว์ นะมันก็จะมีบรรยากาศของโลกตะวันตกกับบรรยากาศของลูกทุ่งไทย <laughs> เป็นไงครับ แฟนคลับสองอย่างสองประเภท ที่เขาเอามารวมกันได้ในงานเดียวแปลกไหม งานคาวบอยกับงานลูกทุ่งจ๋าเนี่ยเป็นไงครับ สามารถกลมกลืนกันได้อยู่ร่วมกันได้ ต่อไปนะครับสองอย่างนี้มันก็จะเข้ามารวมกลมกลืนกันเห็นน้องต้นข้าวร้องเพลง เป็นไงร้องเพลงสตริงไหมครับเมื่อคืน น่าร้องเพลงเพื่อชีวิต น่าเห็นไหมครับ ยายแล่ม <laughs> น้องต้นข้าวนี่ได้หลายเวอร์ชัน เวลาจะเล่นกับ FC หน้าเวทีขอเพลงมาน้องอยากก็อยากรู้ว่าเพลงอะไรบ้าง ที่ FC ชอบสายไหนที่ FC ชอบน้องก็พยายามที่จะตอบสนองใช่ไหม นั่นมันเป็นสิ่งที่ มันคนมีทักษะ นะมีทักษะในการที่ ทำความเป็นกันเองกับ FC เมื่อเราเป็นกันเองเป็นพวกกัน ทีนี้ความผิดพลาดต่างๆก็จะรับอภัยเพราะว่าเป็นพวกเดียวกัน พ่อจ๋าแม่จ๋า แล้วมีใครล่ะครับจะไป โอ้โห จะไปโกรธน้องต้นข้าวลง <laughs> ผิดพลาดเล็กน้อยก็ให้ไปผิดพลาดมากๆก็ให้ไปได้ มีมุกหลายมุกนะครับเมื่อคืนหักมุกมาหลายมุกเลยเห็นไหม นี่ มันก็ทำให้เรานี่โอ้พูดง่ายๆว่าเราอยู่ในช่วงเนี้ยอยู่ในบรรยากาศของอะไร อยู่ในบรรยากาศของการเมืองยังอึมครึมอยู่ใช่ไหมการเมืองมันเพิ่งผ่านมาเดี๋ยวนี้มันฝุ่นตลบมันเครียด เราก็อยากรอว่ารัฐบาลมันจะออกมาในรูปไหนไม่รู้ใครจะเป็นรัฐบาลใครจะได้เป็นสสกกต.จะรับรองหรือไม่ มันก็เหนื่อยในชีวิตในสมอง พอมาอยู่ในบรรยากาศกับน้องต้นข้าวเป็นไงครับลืมหมดเลย <laughs> นี่แหละครับยาพิเศษ ติดตามน้องต้นข้าวไว้ครับพวกเรา FC น้องต้นข้าวสุปรียา เราก็จะได้ ทำให้เราไม่เครียด นะเขาเรียกว่าตำรายาวิเศษ <laughs> ต้นข้าวสุปรียา ซุปเปอร์สตาร์ตัวน้อยของเราเมื่อคืนน้องได้พูดถึงเรื่อง การ ขอบคุณไทยรัฐอวอร์ด หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ที่ทำให้น้องได้มีชื่อเสียงมีโอกาสได้ขึ้นไป มีภาพในบิลบอร์ดที่กลางกรุง บิลบอร์ดที่กลางกรุงนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา แล้วก็พูดถึงการประกาศผลอย่างเป็นทางการของ Thailand Top Vote ของ MCOT ช่อง 9 MCOT TV น้องก็ได้อันดับหนึ่ง ก็รอว่าน้องจะไปรับรางวัลเมื่อไหร่ น้องก็บอกว่าเขาให้ FC เข้าไปในโควต้าประมาณ 20 คน นอกจากนั้นก็สามารถที่ไปร่วมได้ แต่ว่าเข้าไปในห้องไม่ได้ เนี่ยเป็นข่าวดี ก็นี่แหละครับเป็น การันตีว่าน้องต้นข้าวนะครับ เป็นคนมีคุณภาพ ต่อไปมีรายการอะไรที่ อย่างอะไรนะข่าวสดหรืออะไรนะ ในคมชัดลึก คมชัดลึกอวอร์ดเนี่ยต่อไปน้องต้นข้าวก็คุณสมบัติครบแล้ว เพราะว่ามีอะไร น้องมีซิงเกิลของตัวเองแล้ว คราวที่แล้วที่น้องไม่สามารถที่เข้าไปร่วมได้ เพราะว่า น้องยังไม่มีเพลงเป็นของตัวเองนั่นเอง ต่อไปนี่พวกเราก็เตรียมโหวตกันแล้วกัน <laughs> เมื่อกล่องมา รับรองคุณภาพเสร็จต่อไปอะไรก็จะมาเงินทอง เกียรติยศชื่อเสียงของน้องต้นข้าวก็จะมาเรื่อยๆ ในฐานะที่พวกเราเป็น FC ก็ รอแสดงความยินดีกับน้อง ความสุขของพวกเราก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ <laughs> ขอบคุณครับสำหรับวันนี้นะครับที่ทุกท่านได้ติดตามชมคลิปจนจบ ขอบคุณทุกคนเลยที่ไม่ลืมบ้านทีธงธร ชาแนลของเรา ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ไม่ข้ามโฆษณาด้วย เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้ากันแล้วกันสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ